มาคนั่งอยู่ในห้องเก็บของของคุณปู่ เขาพบสมุดเก่าเล่มหนึ่งที่มีแผนที่ปริศนาของโลกใต้ทะเล มากตัดสินใจดำดิ่งลงสู่ทะเล โดยได้รับความช่วยเหลือจากฟองอากาศวิเศษที่พาเขาหายใจใต้น้ำได้ ใต้ทะเลลึกมากเจอกับเมืองใต้น้ำที่สวยงาม แสงส่องลงมาเป็นประกาย เหล่าปลาน้อยใหญ่แหวกว่ายรอบตัวเขา มากได้พบกับนิล่าปลาฉลามน้อยผู้กล้าหาญที่จะเป็นเพื่อนร่วมผจญภัยในครั้งนี้ ทั้งสองเริ่มต้นเดินทางผ่านป่าปะการังที่สวยงาม แต่ก็เต็มไปด้วยอันตรายจากสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลที่ไม่คุ้นเคย จู่ๆปลาหมึกยักษ์ปรากฏตัว มันกางหนวดออกมาเพื่อจับมาก นิล่าพยายามต่อสู้เพื่อปกป้องเพื่อนใหม่ หลังจากเอาชนะปลาหมึกยักษ์ ทั้งสองเดินทางมาถึงประตูถ้ำลึกลับ ที่มีแสงสีฟ้าส่องออกมาเบาๆ ในถ้ำมากพบกับขุมทรัพย์แห่งครีบคราม มันเป็นเกล็ดปลาประกายแสงที่มีพลังวิเศษในการควบคุมน้ำ เมื่อมากสัมผัสเกล็ดปลานั้น น้ำทะเลรอบๆ เปลี่ยนเป็นสีฟ้าสดใส มันส่งพลังแห่งความกล้าหาญและความหวังให้กับเขา มากกลับขึ้นสู่ผิวน้ำพร้อมกับนิล่า โดยเขานำพลังจากขุมทรัพย์นั้นไปใช้ปกป้องมหาสมุทร